วันที่ 10 กันยายนนี้ก็จะมีการเปิดซื้อขายนะครับสำหรับตลาดล่วงหน้าสินค้าการเกษตรชนิดใหม่นะครับคราวนี้เปิดตัวเป็นสินค้าชนิดที่ 4 ก็คือสับปะรดนะครับโดยทาง AFET นะฮะตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยนะครับรวมทั้งจะมาพูดคุยกันด้วยว่าการเปิดรับ AEC ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 จะต้องมีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไรนะครับวันนี้ผมจะพามาพูดคุยกับทางดร.พีรพลประเสริฐศรีนะครับผู้ช่วยผู้จัดการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFET ครับตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
คุณพีรพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงๆการจะเปิดเทรดสับปะรดล่วงหน้าเนี่ยจะเป็น 28 กันยายนเป็นปลายเดือนหน้าใช่ไหมฮะแต่พอฟังชื่อสับปะรดแล้วหลายคนก็สงสัยโดยเฉพาะใครที่เป็นลูกค้า
ครับ
AFET อยู่ข้าวมันสำปะหลังยางอันนี้คือ3ตัวแรก
ครับ
แล้วทำไมถึงฉีกมาเป็นสับปะรดล่ะครับ
ครับ สับปะรดเนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าที่ประเทศเรามองดู มูลค่านะครับ คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสินค้าที่สำคัญบ้านเราเนี่ยถ้าดูตามผลผลิตที่มันออกมาได้ก็คือมียาง มีข้าว มันสำปะหลัง
ครับ
มีพวกอ้อย แล้วกลายเป็นสับปะรดเนี่ยครับที่มีมูลค่าสูง ประเภทที่ 5 ที่มีมูลค่าคนเทียบ ดูตามมูลค่านะครับ
สูงนี่สูงขนาดไหนฮะ
สูงนี้ก็ถ้าเป็นตัวสับปะรดนะครับ ส่งออกเนี่ยเราไล่มาเลยฮะยางพาราเนี่ยปัจจุบันส่งออกเนี่ยประมาณสัก3 ถึง 4 แสนล้านนะครับข้าวเนี่ยก็ประมาณสัก2แสนล้านถึง3แสนล้าน
ครับ
ครับ
นะครับมาตัวน้ำตาลและกากน้ำตาลผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลเนี่ยก็แสนกว่าล้าน นะครับมันสำปะหลังก็สัก 80,000 ล้านนะครับมาตัวสับปะรดเนี่ยประมาณ 28,000 ล้านอันดับ 5 28,000 ล้าน
28,000 ล้านนะ
เยอะมากนะ
ครับ
มองเห็นโอกาสยังไงบ้างฮะ
สับปะรดนะครับคือทางเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้อยากจะหยิบตัวสับปะรดขึ้นมาเทรดหรอกฮะจริงๆเรา
ครับ
อยู่ดีๆเราไม่อยากหยิบขึ้นมาแต่เราเนี่ย ได้รับการติดต่อมาจากผู้ประกอบการ
อ๋อ
สมาคมโรงงานสับปะรด
ครับ
บ้านเรานะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยสับปะรดส่วนใหญ่ที่ผลิตถ้าเกิดดูนะครับที่ดูตาเป็นลูกๆอย่างนี้นะฮะบ้านเราเนี่ยสัก
ฮะ
10% บริโภคสดที่ขายกันตามหาบเร่แผงลอยนะครับ
ครับ
ครับ
10% ส่วน 90% เนี่ยเข้าโรงงานแล้วก็ส่งออก
เราทานกันน้อยมากเลยนะ
<laughs> ทานกันไม่เยอะครับเราส่งออกกันมากนะครับ
ที่
จะพูดจริงๆก็คือตัว 90% คือจริงๆทานไม่น้อยนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยผลิตได้อันดับ2ของโลกสับปะรดมองย้อนกันนะฮะ
ครับ
สับปะรดทั่วโลกผลิตได้ปีหนึ่ง10 ล้านตัน
ครับ
นะครับประมาณ10 ล้านตันบ้านเราผลิตได้2ล้านตัน
โหอันนี้ก็
นะครับเป็นเบอร์ 2 นะฮะเบอร์2 ของโลกเบอร์1คือฟิลิปปินส์
เบอร์ 2ของโลกเลยนะฮะ
ฮะ
นะครับแล้วก็2ล้านตันเนี่ยก็บริโภคสดสัก 200,000 ตัน 2-3 แสนตันนะครับแล้วก็อีก
อืม
90% ที่เหลือเนี่ยเอาเข้าโรงงาน ก็ส่งออกไปเป็นเนื้อสับปะรดกระป๋อง กับน้ำสับปะรด
ครับแล้วพอเอาสับปะรดเข้าไปเป็นสินค้าตัวหนึ่งอยู่ใน
ครับ
AFET แล้วจะช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ในส่วนของเกษตรกรได้ยังไงบ้างฮะ
ครับทางผู้ประกอบการเนี่ยก็แน่นอนว่าเวลาเอาสินค้าเข้ามาเทรดบนกระดานนะครับที่มันเป็นลักษณะที่เป็น
ครับ
มีกระดานซื้อขายไอ้ข้อมูลเนี่ยก็แน่นอนจะโปร่งใส นะครับจะมี
ครับ
bid offer เหมือนกันลักษณะหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับมีข้อมูลโปร่งใสนะครับมีราคามีการ matching กันแล้วมีราคาที่แสดงให้เห็นว่ามีการซื้อขายกันจริงเนี่ยชัดเจน เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้ประกอบการเองเวลาเขาจะไปทำการติดต่อค้าขายสับปะรดเนี่ยครับหรือค้าขายอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะไปติดต่อกันเองข้างนอก
อืม
ครับ
กระดานแล้วเลยทำให้อาจจะโดน ผู้ซื้อต่างประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยกดราคาบ้างมีการ ต่อรองกันแล้วมีการ renegotiate กันบ้างกรณีถ้าเกิดราคาสับปะรดลดลงอย่างเงี้ยนะฮะบางทีก็อาจจะโดนบอกว่ามีการ เจรจาอีกรอบหนึ่งปรับราคาให้ลดลง
ครับเพราะฉะนั้นเข้ามาระบบปุ๊บเนี่ยจะดีขึ้น
อะไรประมาณนั้น ครับ จะ
อันนี้
ทุกอย่างจะโปร่งใสมากยิ่ง
ดีขึ้น
ในแง่ของคนขาย
ขึ้น
อันแน่
แล้วในแง่ของเกษตรกรแล้วฮะ
ของเกษตรกรก็คือเกษตรกรเนี่ยในเมื่อโรงงานเขาเนี่ยฝั่งที่เขาจะขายออกไปเนี่ยเขาสามารถบริหารความเสี่ยงบริหารต้นทุนอะไรเขาได้ง่ายขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า ต้นน้ำนะครับเขาก็จะสามารถรับซื้อ อะไรที่มีการรับซื้อได้อย่างมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสายลงมา
ถ้าพูด
เพราะว่า
ต้นน้ำกลางน้ำเลยนะฮะ
จริงๆจริงๆตัวสินค้าเกษตรนะครับถ้าเกิดคนซื้อ ฝั่งคนส่งออกเนี่ยถ้าเกิดเขาสามารถบริหารความเสี่ยงได้นะครับ
ครับ
เขาก็จะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนส่งออกจะไม่สามารถบริหารความเสี่ยงอะไรได้เหมือนกับว่าเขารับออเดอร์จากต่างประเทศมาเนี่ยแล้วถึงเวลาเขาจะมาซื้อขายหรือจะมารับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรเนี่ย เขามีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าเขารับออเดอร์มาเนี่ย เขาก็ถือว่ามีความเสี่ยงระดับหนึ่งเขาก็เลยพยายามจะกดราคาทางฝั่งเกษตรกรให้มันถูกที่สุดในการเพื่อ
ครับ
อืม
เป็นการ ขยาย profit margin ของเขาให้มันกว้างๆเอาไว้ในการที่จะเอา profit margin ตรงนี้เนี่ยมารองรับความเสี่ยงที่เขามีอยู่แต่ถ้าเกิดมีเครื่องมือในลักษณะที่เป็น futures market ทั้งทุกสินค้านะครับถ้าเกิดเขาสามารถบริหารความรายได้ของเขาในกรณีของผู้ประกอบการนะครับฝั่งเกษตรกรเองเนี่ยเมื่อเห็นว่าสินค้าที่มีการซื้อขายในลักษณะที่เป็นลักษณะปลายน้ำไปแล้วเนี่ยราคามันเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถจะทอนมาได้นะครับว่าไอ้ตัววัตถุดิบเองเนี่ย
ครับ อืม
มันสมควรจะเป็นราคาเท่าไหร่อะไรต่างๆเลยทำให้ตัว
ครับ
ระดับราคาเนี่ยมันน่าที่จะมีการไม่ได้ถูกกดลงไปอะไรขนาดนั้นมากมายนะดังเช่นตัวอย่างที่ปรากฏอยู่ในตัวสินค้าเกษตรอื่นๆนะครับ
อืม
ครับ
ที่ในต่างประเทศนะครับที่มีการซื้อขายกันทั้งตัวน้ำมันถั่วเหลือง
ถ้าปลายน้ำเราดูแลดีต้นน้ำเราก็ได้ประโยชน์ไปด้วย
ครับเพราะว่าถ้าเกิดปลายน้ำไม่สามารถบริหารความเสี่ยงได้เนี่ยแน่นอนว่าความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยใครมีอำนาจต่อรองมากๆเนี่ยเขาจะผลักภาระไปให้ตัวคนที่อำนาจต่อรองน้อย
อืม
ก็แน่นอนก็เป็นกลุ่มเกษตรกร
ครับอย่างนี้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้ายังไงบ้างสำหรับสินค้าสับปะรดตัวนี้
นะครับ ครับ
เอาเรื่องของประสบการณ์ของสินค้าตัวอื่นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ไหมฮะ
ครับเราก็เอา ประสบการณ์จากตัว ข้าวโพดนะที่ซื้อขายกันที่สหรัฐอเมริกานะครับในช่วงต้นเนี่ยทาง
ครับ
ครับ
อเมริกาเองเนี่ยมีการเริ่มต้นข้าวโพด150 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นเริ่มต้นอย่างนี้เลยฮะคือผู้ขายเนี่ยมา approach จริงๆที่อเมริกาผู้ขายรวมตัวกันตั้งเป็นตลาดซึ่ง หลายท่านคงเคยได้ยินแล้วชิคาโก Mercantile Exchange Chicago Board of Trade เนี่ยจริงๆผู้ซื้อผู้ขายตรงนั้นเนี่ยผู้ขายเป็นการรวมกลุ่มกันของผู้ขายนะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
ครับ
เพื่อที่จะบอกว่าต่อไปคนซื้อเนี่ยจะขายเนี่ยจะซื้อจะขายกันเนี่ยมาซื้อขายผ่านตลาดอันเนี้ย
อืม
ไม่แยกเจรจาหลายตัวละเพราะว่าเจรจาหลายตัวจะโดนตีหัวหลายตัว
อืม
เขาก็เลย
ลำบากอีก
โดนกดราคา
ลำบากฮะโดนกดราคา
ดีกว่าแบบนี้รอบเดียวจบเลย
ฮะเขาเลยรวมกลุ่มนะฮะก็เป็นกลุ่มของ Chicago Board of Trade
ครับ
ฮะ
ฮะ
แต่นี่เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ1เดือนเองนะ 28 กันยายนก็จะเริ่มเทรดแล้วความพร้อมของ
อือฮึ ครับ
AFET มีขนาดไหนแล้วฮะ
AFET พร้อมอยู่แล้วครับ AFET ระบบอะไรต่างๆ เราพร้อมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขาย futures เพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันผู้ประกอบการเราเองเนี่ยเขาคุ้นเคยกับการซื้อขายแบบเขาเรียกว่า forward นะครับ
ครับ
อืม
ซื้อขายล่วงหน้าเหมือนกัน แต่เป็นซื้อขายล่วงหน้าแบบนอกตลาดแบบ
ไม่ได้อยู่ในตลาด
forward ซึ่งมีเงื่อนไขต่างกันเยอะ
อืม
เงื่อนไขที่ว่าก็คือ forward บางทีเขาเจรจาต่อรองเงื่อนไขคุณภาพอะไรต่างๆ ได้เหมือน forward เหมือนเสื้อ free size ครับผมพยายามพูดเอ้ยขอโทษ
ครับ
forward เหมือนเสื้อสั่งตัด คือ
อืม
ครับ
บางทีถูกใจยังไงกันก็ไปสั่งตัดให้มันเหมาะสมกับคนซื้อคนขาย แต่ของเรา
อืม
future เหมือนเสื้อ free size ก็คือเป็นมีขนาดมีลักษณะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะใส่เสื้อ free size มันหุ่นดีหน่อยใส่เสื้อ free size ได้ก็ใส่ แต่ถึงแม้จะใส่ไม่ได้ก็เอาเสื้อ free size นี่แหละราคานี่แหละเป็นราคาอ้างอิงที่จะไปอิงกับตัว forward
ครับ
นะครับ
อืม
อย่างนี้จะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะลงทุน
ครับ
นะฮะสำหรับสินค้าเกษตรตัวนี้
ครับ
นะฮะ
นักลงทุนทั่วไปที่อยู่นอกวงการใช่ไหมครับ
เออ
นักลงทุนทั่วไปที่อยู่นอกวงการเนี่ยก็ อาจจะรอดูแนวโน้มราคา
ครับ
อาจจะรอดู ตัว คำสั่งซื้อคำสั่งขายที่มีการส่งเข้ามาในตลาดนะครับว่ามันมีคำสั่งซื้อคำสั่งขายมากน้อยขนาดไหน เพราะว่านักลงทุนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดผมก็จะให้คำแนะนำเหมือนกับหุ้นทั่วๆไปนะครับอย่างถ้าคนที่ยังไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยก็น่าจะไปดูใน
ครับ
หุ้นในกลุ่มที่มีสภาพคล่องเธอหลายท่านเคยดูตัวคำแนะนำของนักลงทุนนะครับเขาบอกว่าให้ไปดูไปเล่นในหุ้นในกลุ่มที่มีสภาพคล่องอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิด นักลงทุนให้ความสนใจเนี่ยก็มาลองดูก่อนว่าตัวมี bid offer ขนาดไหนนะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีเกี่ยวกับลักษณะของตัว
ครับ
future ด้วยนะลักษณะของการค้าขาย future เนี่ย มีความซับซ้อนนะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับมีอัตราโทษสูงนะครับมีเงิน
อืม
5% สามารถจะไปถือครอง มูลค่าสินค้าได้ 100% อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นสับปะรดเราเนี่ย contract size หนึ่งเท่าที่ จะทำการซื้อขายกันเนี่ย มูลค่าของสัญญาเนี่ยก็ประมาณ 400,000 บาทนะครับ 400,000 กว่าบาท แต่เงินประกันที่วางเนี่ยอาจจะวางแค่
โห ครับ
20,000 กว่าบาท อันนี้ก็แปลว่าเงินน้อยสามารถที่จะไปถือครองสินค้า
ที่มากกว่าได้
ที่มากกว่า และถึงเวลาการเคลื่อนไหวของราคาสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งของมูลค่าทั้งหมดเนี่ย ก็แปลว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะคูณเข้าไปคูณ 20 เข้าไปก็ 20 เท่า
ครับ
20 เท่าของเงินเริ่มต้นเป็นต้นนะครับ มันก็เลย
จะมีสักกี่สัญญาแล้วก็แต่ละสัญญาอายุเท่าไหร่บ้างฮะ
เริ่มต้นเนี่ยเราจะ list บนกระดานเนี่ย5สัญญาลง5สัญญานะครับ โดยเป็น 7 เดือนล่วงหน้า
ครับ
อืม
นะครับ ก็จะเป็นอย่างเดือนกันยาเนี่ยเดือนแรกที่ขึ้นก็เป็นเดือนธันวา มกรากุมภามีนาแล้วเมษา
ครับ
นะครับ7 เดือนล่วงหน้าครับ
อืม
คาดหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้สำหรับปริมาณสัญญาที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างทาง AFET
ก็ล่าสุดที่คุยกับผู้ประกอบการก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับ ผู้ประกอบการก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจและค่อนข้างจะ
ฮะ
commit กับเราว่าน่าจะมีการซื้อขายเกิดขึ้น คือเขาก็ไม่ได้อยากว่าวันสองวันแรกจะมีตุ่มตามแล้วถึงเวลามันหายไปนะฮะแต่เนี่ยของเขาบอกผู้ประกอบการก็บอกเราว่าจะมีการซื้อขายแบบอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก็พยายามจะซื้อขายกันอย่างต่อเนื่อง
มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษสำหรับสับปะรดไหมหรือว่าก็จะเหมือนกับผลิตภัณฑ์ product อื่นๆของเราฮะ
เงื่อนไขตัวสเปคก็จะต่างกับตัวอื่นนะครับสเปคของเราก็จะเป็นเนื้อสับปะรดประเภทชิ้นคละนะครับน้ำหนัก มันก็จะมีระบุไว้ใน contract spec ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็จะมันก็ย่อมต่างจากยางต่างจากข้าวอะไรอยู่
สำหรับสินค้าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรเพราะ AFET เนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยในการควบคุมราคานะครับให้ได้ราคาดีนะฮะในส่วนของเกษตรกร แต่ว่าสำหรับนักลงทุน
ครับ
มั่นใจไหมฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถสร้างกำไรให้ได้ดี
ก็ ถ้าเกิดมองถูกทางยังไงก็กำไรครับเพราะว่าของเราเนี่ยราคาสินค้าเนี่ยมีขึ้นกับลง
ฮะ
และนักลงทุนก็สามารถจะเลือกได้ว่า
ครับ
จะขายหรือจะซื้อก่อนล่วงหน้า อันนี้ก็เป็นหลักของฟิวเจอร์ทั่วไป ถ้าเกิดนักลงทุนมองว่าแนวโน้มราคาจะมีการปรับตัวลดลงก็เปิด position เขาเรียกว่า short position ไว้ขายล่วงหน้าไว้ เมื่อราคาลดลงก็มีกำไร
ครับ อืม
ตรงกันข้ามกันถ้าเกิดนักลงทุนมองว่าราคาจะขึ้นนะครับก็เปิด long position เอาไว้ ก็ถึงเวลาก็มีกำไรเหมือนกัน
ครับ
ก็มองก็ขึ้นอยู่กับการมองของนักลงทุนนะครับ
ยังไงก็ศึกษาข้อมูลกันไว้ก่อน
ปัจจัยที่มีผลก็จะคล้ายๆกับสินค้าเกษตรตัว
น่าจะดีที่สุด
สินค้าโภคภัณฑ์
อื่นๆ
ครับ
ตัวอื่นครับก็หลังๆก็มียุโรปบ้างมีน้ำมันมีดอกเบี้ยมี
ใช่ไหมฮะ ความต้องการยุโรป
QE
ฮะ
อะไรต่าง
เหมือนกันทั้งหมด
เหมือนกันเลย
ไม่แตกต่าง
ๆคล้ายๆ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ AFET เพิ่มเติมนะครับเรื่องของการซื้อขายสับปะรดล่วงหน้าเนี่ยเรียนเชิญได้นะครับกับการเสวนาเปิดตัวการซื้อขายล่วงหน้าสับปะรดในวันจันทร์ที่ 10 กันยายนที่จะถึงนี้ครับที่โรงแรมพลาซ่าไอทินี่ถนนวิทยุหลังจากนั้นครับก็ถัดไปวันที่ 28 กันยายนก็จะเริ่มต้นเทรดวันแรกสำหรับการซื้อขายล่วงหน้าสับปะรดนะครับวันนี้ทางรายการชั่วโมงธุรกิจครับต้องขอบพระคุณมากผู้ช่วยผู้จัดการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยดร.พีรพลประเสริฐศรีนะครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาละครับหมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะครับผมพร้อมด้วยคุณปิยลักษณ์แล้วก็ทางแขกรับเชิญลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ